สวัสดีคร
สวัสดีครับวันนี้เด็กๆและแม่นกมีนี่เลยของเล่นเป็น
ับ นาฬิกาทราย
candy นะคะ เป็นผลไม้ไอ้ candy เป็นลูกอมนะคะ แล้วเป็น fruit sugar เป็น
แบบนาฬิกาทรายด้วยนะ
อะไรนะ sugar น้ำตาลเป็นรสน้ำตาลผลไม้นะคะเขาเรียก
โอ้
LE Bucket นะคะ LE Bucket นี่นะคะลี เห็นไหมคะ ลี อ๋อไหนไหน
ขอ
นี่นะคะ LE Bucket เป็นลักษณะเหมือนรูปนาฬิกาทรายนะคะมีสีอะไรบ้างเอ่ย
นาฬิกาทราย
เอามาโชว์กันก่อน
นี่สีเรด
ก่อนเล่น มีสีอะไรบ้างตั้งดีๆก่อนครับตั้งก่อน
นี่สีบู
ตั้งดีๆ ตั้งดีๆ
นะ
มีสีอะไรบ้าง สีนี้ก่อนสีอะไรเอ่ย
สีโบ
อันนี้สี blue หรือสีฟ้านะคะใช่ไหมคะอันนี้สี
สีชมพู กรีน
green หรือสี
ม่วง
เขียวนะคะ อันนี้สี
Orange
orange หรือส้มนะคะ อันนี้สี สุดท้ายอันนี้สีอะไรคะ
Red pink
red สีแดงนะคะเพราะฉะนั้นเซตหนึ่งมี4สีคุณแม่ซื้อมาหมดเลย
มันใช่
ดูข้างบนก่อนนะคะ ดูข้างบน จะเป็นสีฟ้า สีฟ้าเนี่ย เป็นกลิ่นอะไรอะลูกรู้ไหมคะ
กลิ่นองุ่นหรือเปล่า
สีฟ้าเขาบอกเป็นกลิ่นองุ่นนะคะองุ่น นี่แม่นกให้ดู เห็นไหมคะ เหมือนไม่ค่อยเห็นเลย สีฟ้านี่นะคะ โอ้ยแสงแสงแสงนี่ แม่นกให้ดูสีฟ้า จะเป็นเหมือนองุ่นนะคะ ต่อไปสีส้ม อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเป็นกลิ่นอะไรเอ่ย
พี่ต้นดูนี่สีเขียวมีสีแดงปนมาด้วย
กลิ่นอะไรเอ่ย ลูกสีส้ม เป็น
แม่นกครับหนูพบอะไรผิดปกติคร
orange ส้มนะคะ ต่อไปอันันี้สี
บ นี่ครับมันมีสีแดงปนมา
แดง สีแดงนี่นะคะ สีแดงเป็นกลิ่นอะไรเอ่ยเด็กๆ สตรอเบอรี่นะคะส่วนสีเขียว
สิ่งผิดปกติครับนี่ไงครับ
สีเขียว สีเขียวเป็น
สี
รูปอะไร แอปเปิลนะคะ เพราะฉะนั้นมีสีเด็กๆลอง
แต่
ตั้งขึ้นคนละอันตั้งก่อน
ปิ้ง
ตั้ง เสร็จแล้วกลับด้านลง มันจะเป็นเหมือนนาฬิกาทรายค่ะ มันจะร่วงเห็นไหมคะ มันจะร่วง
แล้วมันก็จะติด
น้องตังลองคว่ำสีชมพูสิ เห็นไหมคะ มันก็จะร่วง เดี๋ยวแม่ทำ slow ให้ดูทีละอัน คุณแม่นกทำ slow ให้ดู อันนี้สีส้มนะคะ ดูนะคะ มันก็จะไหลลง
คือเปิดฝาได้นะ
อย่าพึ่งค่ะ ให้เพื่อนดูก่อน ต่อไปอันนี้สีแดงน้องตังนี่นะคะดู
แม่นกมันจะใส่น้ำมันจะไหลเร็วครับแม่นก
นี่นะคะสีแดงนี่
แม่จำได้ไหม
เห็นไหมคะ ต่อไปสีเขียว ไหนแม่นกขอ นี่สีเขียวนะคะ เห็นไหมคะ
สีเขียวสีแดง
อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งสีเขียว แป๊บนึง
สีเขียวพี่ตั้งบอกว่าสีเขียวมีแดงหน่อย
นี่
นี่ครับสิ่งผิดปกติมีสีแดง
สี มีสีแดงอยู่แล้วอันนี้สีฟ้านะคะนี่ค่ะ
นี่คือสิ่งผิดปกติเป็นสีแดงเลย
เหมือนกับนาฬิกาทรายเลยใช่ไหมครับดูนี่ค่ะ
ใช่ใส่น้ำน้ำมันจะลงเร็วค่ะแม่
เดี๋ยวเราลองแกะว่าแต่ละสีรสชาติเหมือนกันไหมอุ้ยสี น้องตังมาแกะน้องตังแกะสีอะไร
และสีนี้
แกะสีนี้นะคะ
แก้สีนี้แล้ว
แกะแล้วลองชิมซิรสชาติเหมือนกันไหม ไหนแม่แกะให้มา
ทำยังไง
ไหนแม่แกะให้
อร่อยมันรส
อร่อยไหม
เหมือนรสแอปเปิ้ลแต่มันซ่าๆด้วยอ่ะ
เดี๋ยว
มันออกซ่าๆแต่มันไม่ซ่า มันรู้สึกเปรี้ยวๆ
สีฟ้าสีฟ้าเป็นองุ่น
คล้ายๆมันจะเริ่มซ่าแต่มันไม่
แม่
น้องตังลองชิมสีฟ้าก่อนนี่ที่มือแม่
ซ่า
สีฟ้าอร่อย
น้องตังชิมสีฟ้านี่ที่มือแม่ครับ
สีฟ้าอร่อย
ลองชิมก่อนพี่ตั้งชิมสีฟ้าสิ
อะไร
เราจะมาดูว่าสีไหนมันอร่อยกว่ากัน
แม่สีฟ้าอร่อย
สีฟ้ามันเย็นน่ะ
เดี๋ยวลองสีแดงสีแดงเป็นรสอะไรนะสตรอเบอรี่
ชิมแล้ว
ลองชิมสีแดง
สีแดงไม่อร่อยสีฟ้าอร่อยอ่ะสีฟ้าเย็นเย็น
สีแดงมันหวานน้อยกว่าประมาณ 2%
สีฟ้าเย็นๆนะคะ สีแดงจะหวาน
เฮ้ยสีฟ้าอร่อยสีฟ้าเยอะกว่าอร่อยอีก
หวาน อันนี้สีแดงเดี๋ยวลองสีส้ม สีส้ม นี่นะคะสีส้มเป็นรสส้มนะคะ น่าจะหวานหวานแล้วมีกลิ่นส้มนิดๆหรือเปล่า ลองชิมเดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนกัน
สีส้ม 1-1อ่ะ
เราจะมาให้คะแนนกัน
สีส้มมันมีกลิ่นส้มด้วย
สีส้มไม่อร่อยอ่ะแม่
สีส้มมีกลิ่นส้มไหนสี
สีส้มไม่อร่อย
อันนี้เป็นแอปเปิ้ล
สีเขียวมันก็เป็นกลิ่นแอปเปิลเลยนะพี่ตั้งลองชิมแล้ว
อันนี้เป็นแอปเปิ้ลลองชิม
สีฟ้าไม่อร่อย ไม่อร่อยสีฟ้าอร่อยอย่างเดียวเลยสีฟ้าอร่อย
เดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนกัน เดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันก่อนน้องตังนั่งดีๆครับ พี่ต้นจะให้คะแนนสีไหนมากที่สุด
อันนี้
พี่ต้นให้สีฟ้ามากที่สุด
ฟ้า เอาสีฟ้า
น้องตังให้สีอะไร
เอาสีฟ้าเหมือนกัน
สีฟ้าเหมือนกันน้องตังก็ให้คะแนนสีฟ้ามากสุดพี่ตั้งล่ะ
สีฟ้า
สีฟ้าเพราะฉะนั้นเด็กๆชอบสีฟ้านะคะสีฟ้ามันจะเย็นๆซ่าๆนิดนึง อันนี้จะเป็นกลิ่นส้มเป็นรสส้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลอันนี้เป็นสตรอเบอรี่แต่อันนี้จะหวานค่ะหวานมาก
ไม่หวาน
เพราะฉะนั้นฝากติดตามช่อง 2TR Story พี่ต้นไม้กับน้องมีตังด้วยนะคะเจอกันคลิปใหม่นะคะบ๊ายบายกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ